หน่วยรู้รอบปลอดภัย
หน่วย รู้รอบปลอดภัย
สวัสดีค่ะ คุณครูออนกัญญาพดากุลพัฒน์หรือครูออนนะคะ ในวันนี้ค่ะ ครูออนมีเรื่องน่ารู้และกิจกรรมสนุกๆมากมายมาฝากเด็กๆกัน ในหน่วยที่มีชื่อว่า รู้รอบปลอดภัย ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ ครูออนก็มีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆได้ขยับร่างกายกันเล็กน้อยด้วยอ่าถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปช่วยกันร้องเพลงแล้วก็ทำท่าทางไปพร้อมๆกันนะคะ
One little finger, one little finger, one little finger, tap, tap, tap. Point your finger up, point your finger down, put it on your head, head. One little finger, one little finger, one little finger, tap, tap, tap. Point your finger up, point your finger down, put it on your nose, nose. One little finger, one little finger, one little finger, tap, tap, tap. Point your finger up, point your finger down, put it on your chin, chin. One little finger, one little finger, one little finger, tap, tap, tap. Point your finger up, point your finger down, put it on your arm, arm. One little finger, one little finger, one little finger, tap, tap, tap. Point your finger up, point your finger down, put it on your leg, leg. One little finger, one little finger, one little finger, tap, tap, tap. Point your finger up, point your finger down, put it on your foot, foot. Put it on your leg, leg. Put it on your arm, arm. Put it on your chin, chin. Put it on your nose, nose. Put it on your head, head. Now let's wave goodbye, goodbye.
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้ขยับร่างกายไปกับเพลงแล้วสนุกกันใช่ไหมคะ เอาละค่ะ ทีนี้นะคะครูออนก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องราวที่เราจะเรียนกันในวันนี้ค่ะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย ในหนึ่งวันนะคะ กิจวัตรประจำวัน หรือสิ่งที่เราทำเหมือนๆกันทุกๆวันของเด็กๆ มีอะไรบ้างคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราทำเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือการตื่นนอนค่ะ เป็นสิ่งแรกเลยที่เราต้องทำใช่ไหมคะ อ่า การตื่นนอนภาษาอังกฤษคือ
Wake up.
เมื่อตื่นนอนแล้วขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ คือการอาบน้ำนั่นเอง การอาบน้ำภาษาอังกฤษคือ
Bath.
อ่า เมื่อเราอาบน้ำเสร็จแล้ว เราก็จะต้องแต่งตัว การแต่งตัวภาษาอังกฤษคือ
Dress.
อ่า เมื่อแต่งตัวเสร็จแล้วสิ่งต่อไปเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย ที่เราจะลืมไม่ได้เลยเด็ดขาด นั่นก็คือการรับประทานอาหารเช้าค่ะ การรับประทานอาหารเช้าภาษาอังกฤษคือ
Breakfast.
เมื่อทานอาหารเช้าเสร็จแล้วเราก็ได้เวลาเตรียมตัวเดินทางไปโรงเรียนกันค่ะ การเดินทางไปโรงเรียนภาษาอังกฤษคืออะไรคะ
Go to school.
อ่า และสิ่งกิจวัตรประจำวันเหล่านี้นะคะ เด็กๆ เป็นสิ่งที่เด็กทำทุกๆวัน แต่ว่าเด็กๆเคยสังเกตไหมคะ ว่ากิจกรรมเหล่านี้ที่เด็กทำเป็นปกติทุกๆวันเนี่ย มีภัยอยู่รอบตัวหรือไม่ เดี๋ยววันนี้ครูออนจะพาเด็กๆไปดูกันค่ะ ว่ากิจกรรมต่างๆที่เด็กทำในแต่ละวันนั้น มีภัยหรือมีอันตรายรอบตัวอย่างไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เมื่อเด็กๆอยู่ที่บ้านนะคะ ภัยรอบตัวที่อาจเกิดขึ้นกับเด็กๆได้ก็อย่างเช่น การเดินขึ้นลงบันไดค่ะ การเดินขึ้นหรือลงบันไดนั้น หากไม่ระมัดระวังให้ดี ก็อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ การเดินขึ้นหรือลงบันได ควรที่จะจับราวบันไดไว้เสมอค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ตนเองนั้นตกลงมา อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลย ห้ามวิ่งหรือกระโดดเด็ดขาดนะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วอาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในบ้านของเราที่อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นั่นก็คือการใช้ห้องน้ำค่ะ เนื่องจากห้องน้ำเป็นพื้นที่ที่เปียกอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นแล้วการใช้ห้องน้ำควรเดินอย่างระมัดระวังนะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วอาจทำให้เด็กๆลื่นล้มเป็นได้ค่ะ ต่อมานะคะ การเดินทางมาโรงเรียนนั้น ก็อาจมีภัยรอบตัวที่อาจเกิดขึ้นค่ะ อย่างเช่น การเดินบนถนน การเดินบนถนนที่ถูกต้องควรเดินบนฟุตบาทหรือทางเท้าเท่านั้นนะคะ ไม่ควรลงไปเดินลงบนถนนค่ะ อีกอย่างที่สำคัญเลย การข้ามถนนค่ะ ควรใช้ทางอะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ นั่นคือทางม้าลายนั่นเอง การเดินข้ามถนนนั้นเด็กๆควรใช้ทางม้าลายเสมอนะคะ ถ้าหากเด็กๆนั้นโดยสารรถของผู้ปกครองโดยรถจักรยานยนต์ หรือมอเตอร์ไซค์ สิ่งที่เด็กต้องปฏิบัตินั่นก็คือการสวมหมวกกันน็อกไว้เสมอค่ะ หรือถ้าหากเด็กๆโดยสารโดยรถยนต์ สิ่งที่ต้องทำหรือต้องปฏิบัติอย่างตลอดเลยนั่นก็คือการคาดเข็มขัดนิรภัยเสมอนะคะ ภายในห้องเรียนของเรานะคะ ก็มีสิ่งที่เด็กนั้นจะต้องระมัดระวังค่ะ อย่างเช่น การเล่นของเล่นอย่างถูกวิธี ไม่นำของเล่นเข้าปากเด็ดขาดนะคะ เพราะอาจจะทำให้เด็กๆเกิดติดคอขึ้นมาได้ค่ะ อีกทั้งไม่ควรปาของเล่นนะคะ เพราะว่าของเล่นนั้นอาจจะไปถูกคนอื่นหรือถูกเพื่อนๆของเราจนบาดเจ็บได้ค่ะ เด็กๆจะเห็นได้ว่าเหตุการณ์ต่างๆ และก็สถานที่ต่างๆนะคะ ล้วนมีภัยรอบตัวเราเลยใช่ไหมคะ อ่า เพื่อเป็นการป้องกันจากภัยเหล่านั้นนะคะ เด็กๆควรหมั่นที่จะฝึกสังเกตนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบ หรือข้อวิธีใช้ของเขานะคะ เพื่อที่เด็กๆนั้นจะได้ปลอดภัยจากภัยรอบตัวค่ะ กิจกรรมในวันนี้เด็กๆสนุกมากๆเลยใช่ไหมคะ อ่า แต่ว่ากิจกรรมสนุกๆแบบนี้ของครูออนไม่ได้มีแค่นี้นะคะ ในครั้งหน้าครูออนจะมาพาเด็กๆไปเที่ยวค่ะ แต่จะไปเที่ยวไหนนั้น เด็กๆต้องรอลุ้นในคลิปต่อไปนะคะ แต่ว่าวันนี้เวลาหมดลงแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
กิจกรรมหลังการเรียนรู้ ให้เด็กๆ วาดภาพกิจวัตรประจำวันที่ชื่นชอบ จากนั้นเล่าถึงวิธีการปฏิบัติตนให้ปลอดภัย โดยผู้ปกครองเป็นผู้บันทึกคำพูดของเด็กๆ และส่งคุณครูนะคะ